ตรงคำว่าพอพานรอเรือพลิกซ้ายมาเห็นรอยล่องตัดครับเป็นหลุมลงไปเลยครับเส้นที่มันนูนเห็นไหมส่วนตัวตัดนะครับจะเป็นตัดแบบไม่สุดขอบตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปอ่อนสวยๆเป็นแสนนะครับ
คนดูส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่กด Subscribe นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากได้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องแบบนี้นะครับสามารถกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทางช่องเรานะครับมีสาระความรู้ใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นหน้าจอท่านลงไปกดติดตามและไปดูคลิปต่อได้เลย
สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้มาชมนะครับเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับปี สองห้าสามหก เนื้อเงินนะครับนะครับเวลาเราหยิบพระขึ้นมานะครับเราสังเกตนะครับเนื้อเงินนะครับจะเป็นเนื้อที่อ่อนที่สุดนะครับนะตามขอบนะครับจะมีเส้นเสี้ยนเล็กๆครับวิ่งนะครับ นะครับขึ้นไปตามขอบเลยเห็นไหมจะมีทั่วเหรียญเลย ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับนะเราสังเกตนะครับจะมีรอยเสี้ยนวิ่งตรงช่วงนี้ครับคมมากนะครับใต้คำว่าพรครับจะเป็นเส้นเสี้ยนนะครับวิ่งในแนวดิ่งลงมาบ้างเห็นไหมวิ่งลงมาวิ่งพาดไปมาตามบนหนังสือนะครับนะเส้นตรงนี้จะคมมากครับจุดที่สามครับตามขอบนะครับจะมีลักษณะเป็นเส้นวงวงจะเป็นลักษณะเป็นผดเหมือนหนังช้างนะครับนะเป็นผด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  จะมีเส้นแตกคมๆตรงหลังคำว่าปริสุทธโธเป็นรอยเส้นแตกลงมาเล็กๆนิดนึงครับนูนขึ้นมา ด้านหน้าจะเป็นการต่อโค้ดคำว่าคูณแล้วก็ต่อ number นะครับนะหลากหลายนะครับตามหมายเลขนั้นๆไปนะครับพลิกด้านหลังมาบริเวณเลขห้าครับจะมีเส้นแตกวิ่งผ่านนะครับเลขห้ามาแล้วตามพื้นเหรียญนะครับเส้นที่วิ่งลงมาคมๆเนี่ยเส้นสายฝนตามพื้นเนี่ยจุดที่สองครับตามในร่องหนังสือจะมีเส้นเสี้ยนที่วิ่งไปชนขอบนะครับเส้นเสี้ยนตรงนี้ จะคมมากคำว่าสองห้าสามหกเลขหกนะจะมีผดอยู่ข้างในตัวเลขหกครับเลขห้าก็จะมีขีดนะครับนะขีดเป็นวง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 จะมีลักษณะรอยนูน ซึ่งเป็นการต่อโค้ดบริเวณด้านหน้าเหรียญเห็นไหมเราเห็นลักษณะความแรงของโค้ดไหมครับจะนูนเป็นธรรมชาติโค้ดนะครับนะจุดสุดท้ายครับเราสังเกตตรงหูเหรียญคอหูเหรียญฝั่งนี้จะบางฝั่งนี้จะหนา เห็นไหมตรงคำว่าพอพานรอเรือพลิกซ้ายมาเห็นรอยล่องตัดครับรอยล่องตัดตรงนี้นะปึ๊บเป็นหลุมลงไปเลยครับเส้นที่มันนูนเห็นไหมส่วนตัวตัดนะครับจะเป็นตัดแบบไม่สุดขอบตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดสมัยก่อนสวยๆเป็นแสนนะครับปัจจุบันก็หลักหมื่นปลายๆนะครับนะถ้าสวยจริงๆนะครับหลักแสนได้นะครับนะ
อยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ